สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผม ขอต้อนรับเข้า ครับ มื้อนี้แอดมาติดตามต่อแนวทางตัวเลขของพ่อเรืองเนาะครับ หรือว่าภูมิกกโพธิ์ครับผม ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านพ่อเรืองครับผม กะเมื่อวานนะครับ พ่อเรืองกะตัวเน้นให้มีให้เรียบร้อยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวที่เน้นนะครับ บนเม็ดล่างเม็ดครับผม นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาติดตามต่อเบิ่งครับ ว่าสิมีความเคลื่อนไหวหยังเพิ่มเติมบ่นะครับ ทางปู่ภูมิกกโพธิ์เนาะ เพิ่นจะมาว่าจังใดแน่บ่นะครับ เพิ่นจะมาเน้นให้อีกบ่นะครับ หรือว่าสิมาย้ำให้บ่ว่า ตัวที่พ่อเรืองฟันเน้นออกมาเนี่ย ถูกต้องแล้วไปนะครับ ถูกไปเลขนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อเรืองภูมิกกโพธิ์นะครับ ตอนนี้พ่อเรืองก็กำลัง <laughs> เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรอยู่ครับ เพิ่งจะไปเกลี่ยไก่แล้ว อาบน้ำอาบท่าปะครับ เดี๋ยวจังใดก็สิไปพูดคุยกับพ่อเรืองครับผม โอ้ บ้านพ่อเรืองมีควายมาเลี้ยงนำ พ่อเรืองซื้อควายมาเลี้ยงบ่ หรือจังใด เมื่อคืนแอดไปนอนที่วัดอาจารย์ไข่ครับ พอดีเขาไปหาอาจารย์ไข่รอบดึกๆเนาะ โอ้ ดึกแล้วนอนนี่โลดว่าซั่น เอา แอดก็เลยว่า เอา นอนก็นอนซั่นดอกนะครับ ผู้ทั้งพี่กับทีมงานก็โทรตาม ออกมากินข้าวบ้านพ่อเรืองว่าซั่น โอ้ย กินแล้วเด้อ ข้าวแลงว่าซั่นดอกนะครับ โอ้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ไปนอนวัดอาจารย์ไข่ ฝันอยู่ครับ ฝันเกี่ยวกับตัวเลขพร้อมครับ นะครับ แต่ว่าจะเว้าสู่ FC ฟังดีบ่เนาะ เพราะว่ามันบ่ชัดเจนครับผม ก็ฮู้อยู่ว่าเป็นเลขตัวใด แต่ว่าในรายละเอียดของความฝันนั่นบ่อยากชัดเจนนะครับ เอา พ่อเรืองน่าจะแล้วแล้วครับผม เห็นยางออกมาหน้าบ้านแล้ว ไป บ้านนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับพ่อเรืองนำกันครับผม เดี๋ยวไปถามไถ่เบิ่งดู เมื่อคืนปู่มาหาบ่ มาว่าจังไดแน่ครับผม เอาไปกันเลยครับผม ตอนนี้ทางแนนพารวย กับรวยไม่เลิกนะครับ กับอยู่นี่ครับผม ครับนี่ก็ ที่ถมหินครับผมถมดินถมหินเนาะ ที่จริงว่าจะถมมาฮอดพี่แหละครับแต่ว่า <laughs> งบประมาณบ่พอครับก็เลย ว่าเอาแค่นี้ก่อนดีป่ะเนาะสันดอกมีการพูดคุยกันเมื่อวาน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮา ถมดินหลายมานี่ศาลปู่ก็ อาจสิบ่แล้วเสร็จจังซี่ไหมครับก็เลย คุยกันอยู่ครับว่าจะถมแค่นี้ แล้วก็เฮ็ดศาลปู่เลยบ่นะครับ หรือว่าจะถมออกมาให้เสร็จก่อนเพราะว่า จะถม ออกมาพี่ครับ ถมออกมาฟังทั้งนี้นำนะครับ เพราะว่าสิได้จอดรถจอดล่าได้ อนาคตครับ แล้วก็สิเฮ็ดศาลปู่บริเวณนี้ครับ นี่พอเรื่องกามาแล้วครับผม <laughs> สวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีครับ
ครับ
เอาหันไปทางนี้คือเก่าบ่ดีบ่
จักย้าย นั่นว่า เอาวิวทั้งที่ว่าซั่น
บ่
อ๋อ
เอาวิวทั้งพี่บ่ บ่เอาวิว
มันบ่เข้าบ่
โกโก้มันบ่
บ่เอาเสียงไปทางนี้กันได้
พี่ไหม หันไปสิไหม
บ่เอาเสียงไปทาง
ถือรถไกลป่ะล่ะ
ไปหา
ว่าเป็นหยัง
รู้ใจก็ว่าเป็นหยัง
ถือก็เอาตามสบาย มันก็สิอยากเอา
<laughs> ไป <coughs> เอาบาทนี่กามาพูดคุยกับพ่อเรื่องครับผม <coughs> มื้อนี้วันที่
13
13เนาะครับ วันนี้นะครับเช้าวันที่13ตุลาคม2565อีก3มื้อ นะครับอีก3มื้อเลขออกแล้ว
13 14 15 16 3มื้อ
ครับผม
14 15 16
4 15 16วันที่ บ่เป็น3เนาะต้อง4ไหม
4ค่ะนับวันนี้ใส่ด้วยนะ
แม่นครับ ครับ
ที่สี่ก็
ต้องนับวันที่1เสยน้ำเพราะว่า มันออกตอนแรงๆเนาะ ครับ วันนี้เพราะเรื่องเป็น เมื่อว่านนี่ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่จะเฮ็ดศาลกับเรื่อง ที่จะถมดินเพิ่ม บาทนี้ คือดินเขายังสิถมต่ออีกอยู่นะครับแต่ว่า
ถม
ศาลปู่ก็สิต้องเฮ็ด
ต้องเฮ็ดเพราะว่าดินต้องถมทื่อเก่ามันตีนโกโก้ไปหาคันแต่ไปข้างหน้า
ครับ ครับ แต่ว่าในส่วนงบประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดไปพร้อมกันทั้งสองอันเนี่ย
ไปเถอะ
ถ้าถมดินน้ำนี่ศาลปู่ก็อาจสิ บ่แล้ว จังซี่นะ เนาะบัดนี้ เอาจังไดบัดนี้เฮาสิ ถมต่อไปหรือว่าจะเฮ็ดศาลตอน
เพราะว่าถ้า ผู้ใดโทรมาเมื่อวานเล่าอยู่ประเทศนอกไปก็
อ๋อ FC จากอเมริกา
สายอเมริกาเพิ่นว่าขาดนี่อย่างแน่บอกว่า
อ๋อ
ขาดดินอยู่30รถ
ครับ
ว่าเพิ่นว่าให้เพิ่นกลับจากประเทศนี้ยังหมู่มาอีกเพิ่นก็อยู่เมืองนอกนะ
มันจะกลับมาประเทศไทยบ่ครับหรือจังได
มา บ่กลับมาประเทศอเมริกาแล้วไปประเทศนึงอีกเนี่ย
อ๋อ
ไปเที่ยวไปเที่ยวนะ
เพิ่นไปเที่ยวไปงานของเพิ่นน่ะ
ไปทำงานอ๋อคิดว่าไปเที่ยว
ครับ
ถ้าว่าถ้ากลับมา วันจันทร์แล้วสิมาเดี๋ยวเราสิโทรมาหาแบบว่า
วันจันทร์เราจะกลับมาที่อเมริกา
แม่น
เราจะกลับมาที่อเมริกาแล้ว
เล่าที่นั่น
เราจะโทรมาหา
เราโทรเราเดี๋ยวให้น้องเพิ่นคือจังได๋น่ะโอนเงินมาให้ว่าซั่นค่าถมดินว่าซั่นเพิ่นว่า
ไม่นั่นติ เดี๋ยวเขาก็รอฟังเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะได้ตัดสินนี่ เดี๋ยวเด้อจะเข้า ในส่วนของ FC คนมีโชคเนาะเพิ่นก็มีฝากมาให้อยู่ นะครับอันนี้เพิ่นฝากเฮ็ดบุญหลายหลายหม่อง
อืม
นะครับเพิ่นฝากเฮ็ดบุญหลายหม่อง วัดโน่นแน่วัดนี่แน่ก็คือเพิ่นสายบุญน่ะนะแต่ละท่านน่ะเนาะเพิ่นก็
อืม
ว่าเอาแอดเดี๋ยวไปเฮ็ดบุญหม่องนี้ให้แน่เท่านั้นเพิ่นได้เฮ็ดบุญวัดนี้ให้น้ำแน่วัดนี้ให้น้ำแน่ก็จังว่าได้แล่นไปหลายหม่องหั่นละก็ตามเจตจำนงของ FC นะครับแล้วก็มีว่ามาเฮ็ดบุญกับพ่อเรื่องน้ำนี่ล่ะเพิ่นคือมันก็อยากมาซอย
เฮ็ดศาล
เฮ็ดศาล
ทำสาร
เฮ็ดศาลแมน
ก็เอาไว้แต่เฮ็ดศาลให้เพิ่นนี่
ครับ ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภน้ำก็หลาย
อืม
นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาแล้วก็ผู้บ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็อยากร่วมก็มีคือกัน
อยากร่วม
อืม
นะครับ ในส่วนของรายชื่อผมก็ list ไว้แล้วล่ะแต่ว่า list บ่ทันแล้ว เราก็เลยว่าเอาตังค์มาให้พ่อเรื่องก่อนเพื่
สิได้ไปสร้าง
ออยากเร่งเฮ็ด ถมดินอยากถมก็สิได้ถมเลยจังซี่นะ
ค่ะ
อ๋อ
เอาถมไปก่อนจังซี่ อันนี้ก็ 12,000
ค่ะ
เอาสาธุกับ FC ทุกท่านด้วยครับเด้
อันนี้ก็เป็นเนาะ
อ
สาธุเด้อปู่เอ้ย
สาธุปู
สาธุค่ะ
ที่แล้วอีดีนะสารเฮาปู่เอ้ย
เออ อืม
ขนลุก
สิถมดินกระถมสีเฮ็ด ดินมันนั่นมันเละมันร่วงมันเลยเฮาต้องเฮ็ดตัวนี้ก่อน
ฟังทางนั้นเนาะ
อาทิตม
เดี๋ยวถ้าผู้คนมาเพิ่นสิถมหรอกติ
ครับ
ผู้ตั้งใจ
อ๋ออันนี้สิเฮ็ดศาล
อันนี้จำนวนนี้เฮาเอามาเฮ็ดศาลซะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเริ่มสั่งพวก
สร้าง
อุปกรณ์สั่งพวก
อุปกรณ์
เสาสร้างหยัง
วัสดุ ครับวัสดุเข้ามาเนาะ
จะรู้มาเฮ็ดศาลนี่เพิ่นซะ
เอา
จำนวนเงินนี่
ผู้ใดสร้าง
เดี๋ยวกสิมีกสิมาคุยกันนี่ล่ะกสิมาคุยกันนี่ล่ะ
แต่ที่มาคุยกันที่เก่าน่ะ
อ๋อค่ะ
ครับกสิได้สรุปแล้วปุ๊บกสิได้สั่งเลย
ถ้าสิไปเฮ็ดขางทางนั้นมันจังได๋คือสิเฮ็ดนี่เพิ่นที่หันหน้าไปจังซี่บ่หันหน้าเข้าวัดนะ
เฮ็ดนี่ก็เหมาะอยู่
ครับ
หันหน้าเข้าวัดเฮาเลย
ก็ดีขึ้นกัน มา
เฮ็ดนี่ก็เหมาะอยู่
ครับ
ใช่เพราะว่าร่มกำลังแบบร่มเนาะ
เพราะว่าทางนี้เป็นทางหลังนะ
เป็นด้านหลังพอดี
ครับ
สิหันหน้าเข้าใส่วัดเฮาพุ่น
เอา อีกบ่ กี่มื้อบ่เกิน1สัปดาห์เฮาก็สิได้บทสรุปดอกคิดว่านะครับ
อืม
ว่า สิเป็นจังไดมานี่คุยจ่อเข้ามาแล้วครับ มือกับจ่อเข้ามาแล้วบัดนี้เลขกับจ่อเข้ามาแล้วเมื่อวานนี่พอเรื่องฟันบนเม็ดล่างเม็ดแต่เด้
แม่น
ครับบน1เม็ดล่าง1เม็ดนะครับ
ใช่
มือคืนนี้เป็นยังไงครับ ปูมาหาพอเรื่องแน่บ่มาบอกมาบอกว่าจังไดแน่บ่
มาเพิ่นก็บ่เว้าหยังสองคืนแล้วมาอยู่ แต่เพิ่นก็บ่เว้าหยัง
ครับ ประมาณว่า
แสดงว่าเรียกมัน
มาเล็ดน้ำซื่อๆครับ
อยู่แล้ว เพิ่นก็บ่ว่าเรื่องเรียกเรื่องหยัง เพิ่นก็มาหาอยู่ทุกคืนน่ะทั้งมาน่ะ
ครับ
แต่ก็บ่ว่าหยังมาก็มานั่งเฮียงซื่อๆ
ครับ
ก็ บ่เว้าหยังเรียกก็ บ่ว่ามันสิ นั่น ก็แสดงว่าเรียกกันมันอยู่แล้วนิ่ง
ว่านี่ตัวนี้
ครับ
แล้ว
ปูก็เลยบ่ได้ บอกอย่างเกี่ยวกับตัวเลขอีก
บ่
เป็นไปได้ อันนี้คือเป็นไปได้ครับ
พอมาน่ะเพื่อนมาอยู่
ถือว่า ครับ
มาหาทุกคืนน่ะ ปู่ย่าเคย แต่เพิ่นก็บ่ว่าหยัง
ตัวที่พ่อเรื่องเน้นไปก็คือ บนนี่05เนาะ
05 06
ครับ
05 06
05กับ06แต่ว่าตัวเน้นเลยนี่ ตัวที่เน้นเลยนี่ ระหว่าง 05กับ06นี่
เน้นเลย
ตัวใด ตัวเดียวมองกล้องนี่คือตัวใด
ตัวเดียวมองกล้องก็คือ05โนด
อ๋อ
นะเห็นป่ะ
นั่น
ชัดเจนแล้วเพราะว่าว่านเท่ากับบอกประเทศนึงแล้วล่ะแต่ว่ามือนี้เขามาติดตามกะ เพื่อปูมาแล้วก็มาย้ำอีก
อ่า
นะครับเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่แล้วล่ะว่าตัวที่เฮากำลังเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ
อ่า
ค่ะ
ในส่วนของตัวเลขเฮา ให้ออกไปเนี่ยเพราะเรื่องกะเน้นไปแล้วนะเน้นถือตัวบ่ถือตัวจังไดปูเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ดอกนะครับถ้า
อ่า
บ่ถือปูก็สิมาบอกอยู่ตัว
แม่น
อืมเนาะ
แม่น ถ้าบ่ถือเพิ่นก็
มือสิออก
ก็คืองวดก่อนท่านตัว
สิมาบอกอยู่ตัวเนาะ
ไหนสิมาเปลี่ยนเพิ่นก็บอกแม่นบ่
ครับ
ก็คือเปลี่ยนเลข6ออกเป็นเลข7 703นะเพิ่นก็ว่า7มันสิมาเพิ่
ครับ
ข้างล่างก็เน้นแล้วดิ
นก็บอกนะ
แม่นข้างล่างก็เน้นแล้วเม็ดเดียวคือกัน ตัวได้ก็เพราะเรื่องข้างล่าง
91
91ข้างล่าง91นะครับบน05เป็นตัวเน้นนะครับส่วน06นี่เป็นตัวรองไว้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเลข3ตัวมันมีหา06 605เนาะ
แม่น
นะครับแต่ว่าในส่วนพอเรื่องนี้ เน้นไปที่ตัว05นะครับแล้วก็ในส่วนล่าง เม็ดเดียวคือ91
91
นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมว่า งวดที่ผ่าน
ก็สิโตกระทิมบ่ได้ดิ
แม่นงวดที่ผ่านมาบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาบ่ได้เข้าตัวเน้นไปเข้าตัวรองซะ
อืม
นะครับ ที่จริง เขาก็บ่ฮู้เนาะว่าปูเพิ่นสิ จังใดคือกัน นะครับบางเทื่อเนี่ย ภูมิเพิ่นกา ตรงๆเป๊ะๆบ่ได้ดิ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นถือศีลเด้
ครับ ตรงๆเป๊ะๆบ่ได้เพราะฉะนั้นนี่ตัวร่องกะให้พิจารณาคือกันเด้อครับ ในชุดตัวเลขของพ่อเรืองภูมิกกโพนี่ นะครับ นะฮะ นี่คือตัวเลขทั้งหมดครับผม ตัวเลขทั้งหมดนะครับ คือชุด เต็มๆมาต่อไป นะอันนี้คือเขียนตั้งแต่ก่อนหน้าที่ว่าเรื่องจะเน้น05 0 05กับ91 นะครับเป็นตัวเลขชุดเต็มทั้งหมด
ค่ะ เริ่มต้น
ครับเริ่มต้นเลยเริ่มจากเริ่มต้นมาเลยตั้งแต่ปูไห่นึ่งไว้ตัวเดียวนะครับจน
ค่ะ ค่ะ
ให้เอาหนึ่งนี่ไปจับกับ789นะครับแล้วช่วงต้นงวดก็เน้นบนมาที่81เน้นล่างมาที่87นะครับ ในส่วนล่างนี่มันมีอยู่87400894นะครับ แล้วตัวเน้นของพอเรื่องตอนนี้ก็คือ นี่แหละครับเลขชอบส่วนตัว05นี่แหละ ชอบส่วนตัว05นี่แหละ นะครับออกมาจากเลขทะเบียนรถ5069อ๋อบอแมนนี่เริ่มต้นเลยเพราะว่าปูมาให้105ไว้
แม่น หนึ่ง
หลังจากนั้นมาย้ำที่รถเนาะพอเรื่องเนาะ
แม่นไม่ยำที่รถ
ครับมานั่งเต่งรถไว้
ให้มา105แต่เอาหนึ่งไปให้เขาก่อน
ครับ
05เก็บไว้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ แล้วสุดท้ายก็ พอถึงเวลาปุ๊บมือที่ถวายผลไม้ปูญา นะครับ จุดธูปออกมาพอเรื่องอธิษฐาน ย้ำตัวเลข
ย้ำตัวเลขแต่เลขที่
ครับ
ซุ่ม ให้ไปแล้ว สีออกอยู่นี่ก็ขอให้ปรากฏอยู่ในทูป
ครับ
ก็ปรากฏว่าก็05 08
085เลยเนาะ
เออ
เห็นแล้วจนเมื่อไรจนคนโอ้ยุบยิบยุบผลนี้คนจริงเนาะ เลขธูปถวายผลไม้085ครับ ไปเข้านะครับ05เป็นตัวเน้นนะครับแต่ว่า08อยู่ล่างเด้
อืม
น่ะ08อยู่ชุดล่างอย่าลืมเด็ดขาดเด้ตัวร่องเอาบานี้มาเบื้องหน้าตัวเน้นบ้างบานี้ครับ เน้นเลยนี่เน้นบนเน้นล่างครบ นะครับ ครับ นี่คือที่พอเรื่องเน้นครับผม05บนสู่91ล่าง ชุดนี้เลย
ค่ะ
นะครับ มานี่กะ หลังจากนี้ ก็คิดว่าตัวนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายอีกแล้วล่ะให้ว่าตัวเลขที่จะเหลืออยู่ตอนนี้ก็สิมีแค่นี้ล่ะ สำหรับตัวที่ผู้เรื่องเน้น
งาน
ครับ
เพราะว่าปูมาเพิ่นก็บ่วางไหนก็มาหาซื่อ
ครับ ตะเกาคันว่าเน้นบ่ถือตัวเพิ่นก็สิบ่สะกิดบอกโลดบ่เนาะผู้เรื่องเนาะ
ๆงาน
คิดว่านะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเหลืออีก3มื้อ ถ้า
มีสามมื้อ
ครับในส่วนของตัวเลขนี่ มันก็ ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้บ่ อนาคตมันยังบ่ถึงยังบ่ฮู้เนาะ
งาน
จังไดถ้าใกล้มื้อนี่คิดว่าโค้งสุดท้ายอีหลีแบบสิเน้นย้ำความมั่นใจได้เลยนี่คิดว่าน่าจะเป็น
วันที่15
15เนาะ นะครับน่าจะเป็นวันที่ 15ครับ
แต่เก่าเพิ่นสิมาวังนี่ล่ะ สิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนคืองวดก่อนล่ะ
ค่ะ
ก่อนหวยออก
ก่อนหวยออกเพิ่นสิมาเลย
ครับวันที่15นี่คือคืนวันที่15ด้วยครับเพิ่นจะมา แม่นบ่ครับพอเรื่อง
แม่นคืองวดก่อน
ครับคืองวดก่อนที่ว่า
ตัวใดสิมาบ่มาเพิ่นสิมาบอกเลย
ครับ เพราะฉะนั้นนี่โค้งสุดท้ายจริงๆปุ๊บนี่เขาจะได้ฮู้กันนี่เช้าวันที่16เนาะ
แม่น
ค่ะเช้า
เช้าวันที่
จ้างวันหวยออก
วันที่
16ครับเช้าวันหวยออกเลย นะครับ
ก็มื้อนั้นก็เท่าวันหวยออกแล้วว่าเจ็ดสิมาน่ะ
แม่น
ครับแมน เอียงก็603ไปก่อนเนาะ
แม่น
บานี้ว่าโอ้7มันสิบ่มาซะบ่ฮือจังไดก็
วางซั่นเจ็ดสิมาว่าซั่น
ครับ เพราะว่า03นี่ถูกแล้ว
แม่น
ครับบานี้มื้อสุดท้ายว่าโอ้7มันสิมา บานี้เฮากับพันบ่ฮู้กันซะงวดนั้นเนาะว่าสิเอา7 ไปใส่หยัง
ก็มาเทิงล่างเนี่ย มาเทิงล่างพร้อมเด้ 75
เอ้าบ่งวดนั้น เอาบนมันออก703ล่างออกหยัง
ออก75
โอ้ ล่างออก75
เอ้ย
มาบนมาล่างเลยนะคะ
ครับ
มาบนมาล่าง
7มาบนมาล่าง เอาก็ชัดเจนตัวครับสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเรื่องเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปพ่อเรื่องจักหน่อย ชัดเจนชัดเจน เอามานี่จังไรกับ ในส่วนของน้องแน่น
ค่ะ
ครับคุณป้ามียังสิถามพ่อเรื่องเพิ่มไหมครับ
ก็บ่มีหยังถามแล้วก็เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็มาได้เราโทรไป
ครับ เมื่อคืนเราโทรไปมันบ่
แม่นก็โทรหาคนมีโชคค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ติดภารกิจติดภารกิจ
โทรมาแล้วมันมา โทรหมดสุคนเลย
ค่ะ
คนมีโชคยากยากตอนนี้โอ้
เรียกทุกคนเลยค่ะบอกว่าอะไรนะมากินหมกปลา
ย
ไป
มีข่าวดีจะบอก
ปลาบึก
ครับมีข่าวดีจะบอก
<laughs> ข่าวดีจะบอกด้วย
มีข่าวดีสิบอก
ครับ
อุบไว้ก่อนให้กินข้าวแล้วซะก่อนค่อยเว้าว่าซั่นว่า
<laughs>
กะเมื่อคืนก็นี่แหละ
ว่า
จ้ะ
ข่าวดีที่
เน้นตัวเลข
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้
เน้น ตัวเดียวโคโลบนล่างล่ะที่เล่าเนี่ย จ้าเอาบัดนี้
ครับเอาก็จังไดก็ขอบคุณผู้เรื่องหลายๆครับผมมื้อนี้ มากวนซุมื้อ ขอบคุณคร
สวัสดีคั่ะ
บ